วันนี้จะพามาเลาะแบบล่องเรือ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาทั้งวันอยู่กับเรือสำราญของเรานะครับ
ไม่แต่ถ้ามันใส่
ใส่ชูชีพลงไหม เออได้อยู่ โอ้โห มีความน้ำกระเด็น ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับindymeen ไปหาเลาะ วันนี้จะพามาเลาะแบบล่องเรือนะครับ ดู นี่เรือแบบวุ่นวายวุ่นวาย เราจองเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาทั้งวันอยู่กับเรือสำราญของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาถึงเรือแล้ว นี่คือเรือของเรา นี่ ว้าว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าข้างในนั้นมีความสะดวกสบายอย่างไร อ๋อ เดี๋ยวเราตกเรือ ไปเลย นี่ที่เก็บรองเท้าใดๆ อ๋อ นี่คือเรือ นี่ วิ่งวิ่ง ไปแล้วอุ้ยนี่คือกัปตันเหรอครับ แคปตัน เรามีกัปตันเรือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน มาพอดี เราไปดูห้อง มันจะมีห้องครัว เอ้ย ห้องนอน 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 อุ้ยในห้องนอน เฮ้ย มีห้องนอนเล็กๆ อย่างนี้นะครับ เป็นสองเตียง เฮ้ย ดูดี แบบนี้ เออ สวยงาม ไป เราไปดูห้องต่อไป อ๋อ นี่ห้องน้ำ นี่เป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำมีอะไร อ๋อ นี่เป็นตู้ ตู้อาบน้ำ อ่า มีตู้อาบน้ำ มีชักโครกให้เรา เอ้ย ก็ถือว่ากว้างนะ นี่ ถือว่ากว้างใหญ่ไพศาล อันนี้เป็น ห้องนอน อันนี้เตียงใหญ่ เออ อุ้ย เรามาสิงอยู่นี่ก็ได้เนาะเด็กๆเนาะ เย็นดิ โอ้โห นี่ ทำให้ดูนะครับว่าการพักผ่อนเป็นยังไง เฮ้ย ในห้องนอนก็จะมีห้องน้ำนะ ห้องนอนใหญ่ ก็มีห้องน้ำอีก นุ้ย ห้องนี้ค่อนข้างใหญ่เลย อ่างล้างมือนะครับ และโซนอาบน้ำ นี่ โซนห้อง โซนอาบน้ำ โอ้ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะ ของเรือว่ามีอะไร เฮ้ย โอ้ย ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย เอ้ยดูงาม ดูสิ ว้าว ว้าวสุดลูกหูลูกตาเอ้ยเย็นเนาะ เออเย็นเย็นเอ้ยข้างบนแบบเย็นมาก อ่ะแล้วคือ ขับเรือนี่คือขับจากด้านบนเหรอครับ อ๋อขับจากด้านบนง่ายกว่า ดูทุกคนนะคือมุมถ่ายรูปสวยๆเลย อุ้ยข้างบนเย็น โอ้ ชำรา อาหารมื้อแรกอาหารของทุกคนเด็กๆก็คือหมูปิ้ง งำ ตอนนี้เราก็มาจอดเรือนะครับอยู่ที่อ่าวไผ่แล้วก็มารอสไลเดอร์ที่เล่นต่างๆนะครับที่อ่าวนี้กันเลยเป็นอ่าวที่เงียบสงบและหาดทรายสีขาวสวยงามก็คือพร้อมแล้ว พร้อมลงแล้วเด็กๆก็คือใส่ชูชีพเรียบร้อยทุกคน อ้าวเด็กๆไปแล้ว ลงไปแล้วอ๋อนี่เขากำลังเตรียมสระให้เรานะครับโอ้ แต่ว่าเด็กๆก็คือทนไม่ไหวแล้ว เด็กๆก็คือลงไปนู่นแล้ว
หนึ่ง สองสามกระโดดไปใกล้ๆ เห็นไหมหัวไม่โดนน้ำเลยลูกอ่ะเห็นแน่
นี่ ตอนนี้ทางทีมงานของเรา กำลังทำ ประกอบใส่ลมสไลเดอร์ให้เราได้เล่นวู้ นี่ เอาแล้ว ดู เดียว ซุปเปอร์แมนก็ได้ซุปเปอร์แมน เอ้ยน่าสนุกอ่ะ ยืนดูยืนดู นี่ วู้ ใส่ชูชีพลงไหม เอ้ยได้อยู่ นี่เดี๋ยวมีพนักงานสอนนะครับ เราขี่ jet boat กัน อ่าสอนคนขับไปแล้ว เดี๋ยวเราเป็นคนสอน ไปแล้วตอนนี้เราขับ jet boat อุ้ยเดี๋ยวค่อยๆอ้าวโห โอ้ แบบแรงเวอร์โอ้โห โอ้โห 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 มีความน้ำกระเด็น ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้วนะครับ เล่นเรียบร้อยแล้ว ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ เขาก็จะเริ่มเก็บสไลเดอร์แล้วก็เก็บของต่างๆ แล้วตอนนี้เราก็จะ อาจจะเก็บภาพนิดๆหน่อยๆภาพบรรยากาศรอบๆของเรือเดี๋ยวเราจะไปถ่าย รูปกันที่หน้าเรือนะครับ นี่หน้าเรือ เราเจอ แจ็คกับโรสนะครับ ตอนนี้เราลงเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ จบทริป one day ของเรานะครับ ใครอยากเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ อยู่ที่พัทยานะครับ ตามมากันได้เลย เราขึ้นเรือนี่ออกเดินเรือเที่ยงนะครับ แล้วก็ขับเรือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ไปถึงที่อ่าวไผ่นะครับ แล้วเขาก็จะจอดแล้วก็ให้เราเล่นน้ำแล้วก็ถ่ายรูปทำกิจกรรมบนเรือนะครับ อย่างสนุกทั้งวันจนถึงห้าโมงเย็นแล้วเขาก็เริ่มเดินทางกลับมาที่นี่นะครับ ก็จะถึงประมาณเกือบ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 ทุ่มนะครับ ใครชอบก็มาได้ เออ jet boat นะครับ ก็ถ้าอยากได้ก็คือเราก็เช่าเพิ่มมาจะได้กี่ลำยังไงเราก็เช่าเพิ่มเข้ามา เราต้องไปกันแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ring bell ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย